คุณลุงลงผักใหม่ด้วย คุณลุงสโบล่าลง เอาต้นหอมลงมาปลูก เอาผักสลัดลงมาปลูกด้วยนี่ ตอนนี้นี่ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ดูหนูดูดวงตะวัน ที่นี่ วิธีไม้ค้ำ ของคุณลุงนะจ๊ะ เป็นยังไง เหมือนไม้งามสี่เหลี่ยมเลยอะเหมือนที่ตอนแม่เรียน ลูกเสือเนตรนารีอ่ะ ใครเคยเรียนบ้าง เออเนี่ย ไม้ค้ำถ่อ ไม้ค้ำถ่อ เออ น้ำ ดูเร็วๆนะ นี่คือต้นมะเขือเทศที่คุณลุง เพาะ นี่คนนี้คุณลุงเอามาลงเพิ่มอีก จากเมื่อกี้รดน้ำต้นไม้ไป นี่
Tomates esses.
นี่ปลูกเพิ่มไปอีก
Ora, a fotografia.
เจ้าต้นมะเขือเทศ เอามาปลูกเพิ่มหน่อย นี่เมื่อกี้ลงดินไปแล้ว แล้วเมื่อกี้ให้ลุงไปอีกต้นหนึ่ง
Veja lá, pá.
คะน้ามาปลูกเพิ่มใหม่แล้ว นี่ แล้วก็วันนี้อีก
É melhor, é melhor.
ใหม่
Ora bem, isto tem tempo.
คุณที่ดูวิดีโอของแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ